ท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้จะพาไปวิเคราะห์บทความของคุณผักกาดหอมจากช่องไทยโพสต์ จากบทความชื่อว่าไม่มีที่ยืนให้แพทองธาร บทความนี้วิเคราะห์ถึงการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยของแพทองธารชินวัตรซึ่งก่อให้เกิดความสงสัยและการวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้าง โดยมีการอ้างเหตุผลอย่างเป็นทางการว่า เป็นการยกเครื่องพรรคเพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและแนวคิดใหม่ ให้พร้อมสำหรับการเลือกตั้งในอนาคต อย่างไรก็ตาม แหล่งข้อมูลอื่น ๆ ชี้ให้เห็นถึงเหตุผลที่แท้จริง คือการที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมของเธอ ซึ่งอาจทำให้ตำแหน่งของเธอเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการคุกคามพรรคและผู้สมัครสสได้ในอนาคต ประเด็นสำคัญคือการวิเคราะห์ข้อบังคับพรรคที่ระบุว่า ผู้ที่พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากคำวินิจฉัยเรื่องจริยธรรมอย่างร้ายแรง อาจไม่มีคุณสมบัติแม้แต่จะเป็นสมาชิกพรรคซึ่งหมายความว่าบทบาทของแพทองธารอาจถูกจำกัดไว้เพียงตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยที่เป็นตำแหน่งนอกกฎหมายเท่านั้น และการปรับโครงสร้างพรรคครั้งนี้ จึงถูกมองว่าเป็นการตัดสินใจที่ซับซ้อนเพื่อรักษาพรรคให้รอดพ้นจากปัญหาทางกฎหมาย ขณะเดียวกันก็ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าพรรคยังคงอยู่ภายใต้การนำของตระกูลชินวัตรอยู่